น้ำบ่ได้
คันเนี่ยคันมึงเอาตองตอง
มันสองอันเลยแล้ว
มึงเฮ็ดอะไรมัน
ลงเอาเนี่ย
สวัสดีนักกีฬาทุกคนวันนี้เราจะเข้าระบบนิดนึงเด้อ ก่อนอื่นขอแนะนำตัวก่อน ผมนายวิจิตรโลนุชหรือว่าชื่อเล่นชื่อเป้ยนะครับ มีหน้าที่ให้ มาดูแลการซ้อมของนักกีฬาตำบลทุกคน นะ วันนี้เราจะ แนะนำตัวกันทุกคน ขอให้ทุกคนก้าวมาแล้วนะแนะนำตัวว่าชื่ออะไรชื่อเล่นชื่ออะไรนะอยู่บ้านไหนเพราะเราเป็นทีม ตำบลของเราคือทีมสอ FC นะครับ นี่มาอ่ะ แนะนำตัวคนแรกโชคมา
แนะนำยังไง
เดินลงมาเดินมาข้างหน้าเดินมาเดินหาเฮานี่เดินมาหาเฮาเดินมาหาเฮาโอเค ยืนเลย แนะนำตัว
ยังไง
เอาก็บอกว่าชื่อหยังชื่อจริงชื่อหยังชื่อเล่นชื่อหยังเอิ้นจะได้แต่เพื่อนในทีมจะได้ฮู้จัก
ผมนายนันทโชคชัยศรีชื่อเล่นโชคครับ
อยู่บ้าน
บ้านกลองครับ
โอเคไปก็ไป
นายพีรเชษฐ์สิงห์จันทสงฆ์ครับเหนือครับบ้านหนองอีเลืองครับ
อ่า แต่คน
วัชรพลเจนครับ ชื่อเล่นชื่อต้าบ้านกองครับ
มา
มีชื่อร่อนนะแต่
ครับผมนายประกอบกิจสนามบินสามครับ ชื่อเล่นชื่อลุงครับ บ้านกอมครับ อันนี้คือพี่ใหญ่นะพี่ใหญ่นะ
ผมนายนิติพลหานพึ่งชื่อเล่นชื่อปาล์มบ้านบกครับ
ผมชื่อนายสุนัทแก้วมรกตชื่อเล่นชื่อเลิฟบ้านบกครับ
เฮ้ย
ผมกันแต่
หล่อ
ชื่อเล่นชื่อกันบ้านก็ไผ่
ผมโลตัสลูกค่ะ
ครับผม
ผมสุริยะภริยาชื่อเล่นชื่อพี่อยู่บ้านน้องหมีครับ
ครับผมว่า
ผมภูวริศกิจศรีไพบูลย์ครับ ชื่อเล่นชื่อสตางค์ครับอยู่บ้านน้องหมีครับ
เฮ้ยหล่อ
มาดู มาเทมา
นายเจรินทองดี ชื่อเล่นชื่อเป้อยู่บ้าน
นะ
ชื่อธนกรบุญครับชื่อ
มา พี่มา แนะนำ ตัวที่ละ
ชื่อ ปริญญาแก้วชื่อเล่นชื่อเดียว
ได้ วันนี้จะมี การ 1ยืดกล้ามเนื้อ2วิ่งวอร์ม15 นาที3แบ่งกลุ่ม4คนเล่นกับบอล4การควบคุมเกม รับหน้าประตู แล้วก็5การป้องกัน จากลูกเตะมุม
มันมีใครไปเสียห้องใต้อยู่เฮือนบ่
แล้วก็ เล่นเป็นทีมแล้วก็ท้ายคือยืดกล้ามเนื้อผ่อนคลาย
ไปปลูกมันมา
คลายที่แรกยืดกล้ามเนื้อก่อนเลยยืดก่อนเลยยืดก่อนเลย
เตะก็ไปเอาหัวมัน
ทุกคนยืดหาพื้นที่ยืดเลย ยืดก่อนแล้วค่อยวิ่ง15 นาที ยืดก่อนเลยยืดก่อนเลยยืดตามสบายเลยยืดอย่าเล่นกับบอลตีบอลมา
เงยตามเงยอย่างเดียวเลยของ
ตีบอลเสร็จยืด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 กล้ามเนื้อก่อน
เฮ้ยคุณหลุมมีโบ้ย
เนาะ มาในห้องหยุด
ยืดกล้ามเนื้อเลยยืดกล้ามเนื้อ
ตอนนี้ยังอยู่ สู้ซ่า เนี่ย
ยืดกล้ามเนื้อมันยืดออกให้มันผ่อนคลาย
โอ้ยมึงตัวไหนมึงนะโอ้โห
เอาตามไปใส่มือผมมาแนะนำตัว ฮะ คุณจิ๋วมาใส่มือมาแนะนำตัว
มัดบัวแดงมันจะขับ อุ้ยเจ็บเลย ตรงนี้มันแย่แหละ ตอนนี้มีเงินก่อน
เต็มว่าว
สามยืดสาม ยืดยืดยืด ยืดเร็วยืดเร็ว ยืดที่ยืดขายืดแข้งนี่เนื้อยืดออก ไม่ได้ยืดอะไรยืดโคตรไป ยืดก็ยืดสลับยืดไปที่ไหน
โย
เอาพอ วิ่งไปกลับตอนจับเวลา ไม่กล้ามาเนี่ย จับเวลาให้หน่อย เอาวิ่งไปกลับ15 นาทีไป
10 นาทีพอ
อะไรนะ เอา10บอก เอา10 นาทีไปวิ่ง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  เอากำลังหน่อยกำลังเร็วเร็ว
ไปเฮ็ดเหงือป้อมก่อน
สามวิ่งเร็ว สาม วิ่งกลับกับพี่เขาเร็ววิ่งไปกลับเร็ว สามมาวิ่งตรงนี้ มาวิ่งตรงกลางนี่ นี่มาวิ่งตรงกลางนี่เร็วเร็ว เร็ววิ่งไปเร็ววิ่งไปวิ่งไปเร็ววิ่งกลับมา ดูตีเร็ว อาจารย์บอกไปอีกบ้อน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 ถือทอรถมันหัวมันห่อนน่ะออกมา
แต่บอกแกเอฟเป๋มึงมาแล้วแล้วมึงแลเร็วขึ้น
บอก มันไม่เกี่ยวมันไม่เกี่ยว
พอคน
วิ่งไปวิ่งไปเรื่อยเร็ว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 
เฮ้ยสนใจเลยเนาะ แค่ถึงว่างไปได้บ่ไกลนักกวน
วิ่งไปวิ่งไปสาม
เสื้อมึงเลย ฉันก็มันยังที่ไม่เจอจ้า ช่วยช่วย Vamos ไม่มาเลย ขี่รถส่งมา
นักกีฬาเขาหายเหมือนที่ครบมาเนี่ย11 คน
อามีบ่มีคนไปหามัน
ส่งทอมมี่แล้ว
มันแลนมาบ่เป็นบ่
เออ
บ้านอยู่แค่นี้มึงก็เขาไปรับบ่ เกียร์ไม่ต้องมาเล่น
อ๋อไปจะไปหูเนาะ ก็ถามมันว่า
ถามมันแล้ว
ไปหูเนาะบอก
ที่ข้างบ่ต้องมาเล่นกันนั่นตัว
มื้อน ปิดรายชื่อมานำ
ตัดทิ้งเลย
ติ๊กติ๊ก
ที่ใครไม่มาตัดทิ้งเลย ไม่ซ้อมขี้เกียจไม่มีระเบียบวินัย
เบิ่ง อืม
บ้านอยู่ตอนนี้ผมมา ไปเอาใจสู่
แต่บ่ได้น้อยทอ
ของผู้ใด
บ่แม่นของอันนี้
มันหยัง
ไหนวะ ไม่อยาก เอาไป
ใต้ฝึกงานมาเลยวะ ฮะ โอ้ย
ถ้าเบิ่งมื้อนี้ฝนตกนี่เข้ามาเล่นบ่
วันที่สี่มันสอบไปมื้อเดียววันที่สี่ฝึกงาน
บ้านใด
ร้านเฮาเด้
อ๋อ
ตั้งกัน
อันนี้
มันแล่นให้เรา เต้ก็บ่อยู่อีก เป่าเมืองก้าวผิว
อืม
โลตัส
แจ้งไว้แต่เมื่อวานเลย
ไปด้วย
วิ่งไปวิ่งไปไปเรื่อย กำลังแหน่กำลังขากำลัง ไม่คุณสุภาพบ่เนี่ย ฮะ
เราบ่บ่ฮู้เด้
บ่ต้องเข้าไปบ่ต้อง
บ่ฮู้
เอาละ
เขาไปไงพ่อก็ที่เขาไป เราสีกันอยู่แล้วเนาะ
ไปสิมึง แต่มึงคือบ่เข้า
ลูกพี่แล้วเนาะ
ฮะ
ลูกพี่ก็สุภาพเนาะ
ตั้งมันมาแล้วตั้ง
แม่เราเลยเนาะ
เนี่ย
พ่อเราเลยพ่อเรายังบ่
พอเราไปแต่โดดแล้ว
ไหนตั้ง โอ้ย จับไว้ตั้ง เอาสับกูมา
โลตัสโลด้วย
บอกแล้วว่าเตะบอลผล
อะไรฟังเลยเนี่ย อุ้ยเมื่อย
มันจอมอูอยู่แล้วมี โอ้มีไปเลย
แต่ก็เดียวเมื่อยไปละ
สั้น
บอลี่ล่ะ
ยกเด้อ
ฝนตกเลย
เอาพ่อละ หาที่กลัวละ
มาแถวเร็วแถวเร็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 ว พอแล้วแถวแถวแถว แถวแถวแถว
10 นาทีกูเด็ดสองเสือ
รอบแล้วนะ
กูลิ้นหอยเลย
แถวแถวแถว
หมาเลย
เดี๋ยวบีมเร็วเร็วเร็ว
ไม่ได้ซองเดียวมาไม่ดี
นี่จะเล่น ไปเป็นเล่นกับบอลนะ สี่คนนับเลย ไม่นับนับนับแยกออก นับ
1 2 3 4
2 3 3อ้าวแยกเลยกลุ่มหนึ่งไปที่หนึ่งไปหนึ่งไปหนึ่งไปหนึ่งเลยเล่นลิงชิงบอลเลย บอลคนละลูกไป สามใครอยู่สามก็อยู่กับสามใครอยู่หนึ่งก็อยู่กับหนึ่ง
เนื้อตรงนี้
สองใครสองก็ไป
ลูก คือบ่มัดเนาะเขา
อ่ะพี่ เอาโทรศัพท์ไปพี่
มันบ่หลุดเสียเวลาแจก
โทรศัพท์เก็บเลย เล่นตรงไหนก็ได้เล่นตรงไหนก็ได้เล่น พื้นที่แคบๆนะพื้นที่แคบๆนะ
เตะตรงไหนเตะ
ลูกเอาบ่ออกไม่ไว้ว่ะ ออกไม่เลย
อายุสี่
มาสอบเราจะครูวัดกัดกัดว่าสาย
ไอ้ตัดเข้าไปน่ะ
ก็พี่เนื้อกาสาม
สามคน ตั้งมาอยู่นี่ ตั้งมาอยู่นี่เดี๋ยว ตั้งมาอยู่นี่ ไม่มีสามคนนั้นจะมีห้าคนได้ไง นั่นพาเล็กน้อยเล่น เล่นดิงชิงบอลไง
เอาสิเอาสิ
พอยิงจุบคนที่ใครจะเล่นอ่ะ
ยุบไปสองวงเลย
ฮะ
เดี๋ยวมาเขากลุ่มนี่
ไปสี่คน
เอาลิงสองคน สองกลุ่มนั่นยุบเขากลุ่มเดียวเลย
เอา
มันลิงสองคน
เอา
เนื้อเขาสะ
วางบอลวางบอลเอาตีนแง่ตีนแง่ตีนแง่คือกังคุณน่ะ
วางบอลวางบอล ยืนยืนยืน
เขาซ่องไฟซ่อง
ยืนเข้าช่องใครเขาออกของคนเลย
เอาซ่องนิ้วโป้ซ่องนิ้วโป้เด้อซ่องนิ้วโป้
ไม่ออกตรงช่องไหนช่องไหนเป็นสองคนเลย
โยนโยนว่างโยนว่างว่างว่าง
เอาขาไปยึดใกล้ๆกัน แล้วโยน
เฮ้ยทางอื่นเด้อเฮ้ย โอ้ย
เป็นสองคนเลย
ป้าไปป้ากันเราตัด
เอาฝั่งตรงข้าม
ถอยถอยถอย
ไปเป็น อยู่เล่นกับบอลนะห้ามแตกเกินนะห้ามกว้างเกินนะ
ตัดจังหวะนี้
สามไปวิ่ง แต่1-2นะ1-2 <laughs> โชว์ขาอ่อน <laughs> ว่าบิวตี้ นี่ครับนี่ก็ไปคอร์ดนะครับเล่นกับบอลให้เล่นลิงชิงบอลกันนะครับ เป็นการสอน เด็กๆนะครับ ทีมกระออม FC ของเรานะครับ
นับสิบนับสิบสิบเลยถึงสิบลง รัดจำแล้วยัดเพื่อนก็ได้
นับ10หรือ20ก็ได้แต่ เอาให้ได้เอาให้ได้
บอกน้ำพลน้ำบอกน้ำพลน้ำ ไปบอกฟังพลน้ำ
เริ่มเริ่มเริ่ม
พี่พี่
ฝั่งนี้นับเลยนับ เดี๋ยวอย่าเพิ่งจับบอล จะลิงแย่งไม่ได้กี่ครั้งจะให้ลิงเขายึดพื้น
15
เอา15ใช่ไหมเอา15นะ ให้ได้นะให้ได้นะ โอ้ย
แปด
เฮ้ย หลายเกินแล้ว จังหวะเลย
ช่วยกันแย่งลิงน้อยช่วยกันแย่งเลย
เอาไปดิ สามออก
เสือสามว่าได้สิได้เก่งสามฝึกไว้ฝึกไว้ แต่เป็นกำลังหลักต่อไป